สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เป็น FC เน็ตเพชรยนต์นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผมก็วันนี้ ก็มีการจัดเรียงรถใหม่กันอีกแล้วนะครับ ในโซนด้านหน้านะครับ ในโซนรับผิดชอบก็มีรถ เข้ามาใหม่หลายคันนะครับสำหรับตรงโซนด้านหน้าตรงนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากซื้อรถมือสองนะครับ คุณภาพคัดเกรด แบบคุณภาพดีนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าคุณภาพดีนะครับ คัดเกรดก็เลือกบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับ บริษัทเราใหญ่โตนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตัวรถทุกคันตรวจสอบประวัติก่อนซื้อเข้ามาขายอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตกันหน่อยนะครับ ว่ามีรถรุ่นไหนเข้ามาใหม่สวยๆนะครับ ว่าจะเป็นอีซูซุนะครับ หรือจะเป็นโตโยต้านะครับ ตอนนี้เรามีมาเยอะมากนะครับมิตซูบิชิเราก็มีนะครับ ตรงนี้ตรงข้างหน้าของผมนะครับ คันแรกตรงซ้ายมือตรงนี้ผมถ่ายคลิปแยกไปเมื่อวานนะครับ คลิปหนึ่งแล้วนะครับ คันนี้หลุดจองมานะครับ เป็น Isuzu D-Max V-Cross นะครับ 3.0 4 Wheel นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2019 นะครับ เอ้ยปี 2018 นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริง ๆ นะครับ ราคา 815 นะ ขออภัยนะครับ น่าจะปี 19 นะครับ ปี 2019 นะครับ นี่ให้ดูกันเลยก็ได้ ปี 2019 นะครับ ราคา 815 เลขไมล์51,600 กิโลนะครับ เป็น Isuzu D-Max V-Cross นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้สวยๆ ใสๆไร้ริ้วรอยเลยรถปี 19 นะครับ ใหม่มากนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ใครหารถ 4 ประตูเกียร์ออโต้ 4 wheel ใช้ก็คันนี้เลยนะครับ คันถัดมานะครับก็เป็น Toyota Revo นะครับ คันนี้เป็น 2.4e นะครับ ปี 18 นะครับ หน้าหล่อแล้วตัวนี้นะครับ ราคา 649,000 นะครับ เลขไมล์140,000 กิโลนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานราชการแท้จริงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถขนเอกสารนะครับ จะมีแคลรี่บอยมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ รถสวยๆเลยสีขาวนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัว Prerunner 4 ประตูยกสูงนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้สวยๆเลย 4 ประตูนะครับ ราคา 649 นะครับ รถปี 2018 นะครับ สวยๆเลยของ ค่ายโตโยต้านั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามีรีโวหลายคันอยู่เหมือนกันนะครับ ข้างหน้านะครับ คันซ้ายมือนะครับ ก็เป็นรีโวคันนี้ก็ เป็นล้อกระทะสีดำนะ สวยๆนะครับ คันนี้ราคาเบาๆนะครับ คันนี้เป็นรีโวปี 2017ปี 2016 นะครับ คันนี้ปี 2016 นะครับ สวยๆเลยเป็นตัวแคปตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นปี 16 ชุดสีเดิมเดิมทั้งคันนะครับ รถสวยๆ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ คันนี้ราคา 419,000 บาทนะครับสำหรับใครที่ หารีโวตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ คันนี้เลย 419 นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็ม ผ่อน 8,000 นะครับ ถ้าผ่อน 7 ปีก็จะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะ เวลาทักมาก็บอกไอ้คันที่เป็นล้อดำๆนะครับ คันนี้เลย Revo Smart Cab นะครับ ตัวเตี้ย 419 สวยๆนะครับ นี่นะครับ หรือจะเป็นคันซ้ายมือเห็นวินหน้าไหมครับ เห็นวินหน้าไหมคันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าสุดจัดนะครับ เป็นรถกฟผนะครับ ราคา 659,000 บาทนะครับ คันนี้เป็น 2.4 e Plus 4 Wheel นะครับ วินหน้าไฟฟ้านะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime มาให้ครบสูตรเลยนะครับ มาพร้อมวินหน้าไฟฟ้านะครับ ลูกค้าใครที่เป็นสายลุยป่านะ คันนี้แน่นอนเลยไม่ต้องเสียใจนะครับ มีวินหน้าด้านหลังมีหูลากให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ราคา 659 เท่านั้นเองนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยๆนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นเกียร์ manual เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ วินหน้าไฟฟ้าล้อก็เป็นล้อเดิมติดรถนะครับ แต่ว่ายางมีการอัปเกรดนะครับ ยางเป็นดอกลึกนะครับ เป็นยางของ Maxxis Bravo นั่นเองนะครับ นี่สวยๆเลย Toyota Revo นะครับ4x4 นะครับ ตอนนี้ 4x4 เรามีทั้งแคปและ 4 ประตูนะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับสำหรับ Revo นะครับสำหรับ Isuzu D-Max ตอนนี้ก็มี V-Cross คันนี้นะครับ ที่เป็น 4 wheel นะครับ นี่แล้วเราก็มี Toyota Revo Rocco อีก 2 คันนะครับ เป็นปี 2019 เช่นกันนะครับ Revo Rocco สีบรอนซ์สีเหมือนตัวนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 เกียร์ออโต้นะครับสำหรับ Rocco นะครับ นี่ใครหารถสวยๆ ใช้งานมาได้เลยนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ คันนี้ก็ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Mitsubishi Triton นะครับ คันนี้เป็นปี 19.20 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 GT นะครับ คันนี้ราคา 539,000 บาทนะครับ เป็นตัวแคปเปิดได้เกียร์ออโต้นะครับ ต้องบอกกันเลยว่าคันนี้สวยจริง ๆ นะครับ นี่เดี๋ยวขอขยับภาพให้ดูกันใกล้ๆนะครับ เป็นตัว Minor Change โฉมปัจจุบันเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปพับกระจกก่อนดีกว่า เหมือนหูหายไปข้างหนึ่งนะครับ เป็นปี 2019 คันนี้เลขไมล์ของเขานะ 15,000 กิโลนะครับ 15,000 กิโลกับราคา 539,000 บาทนะครับ ก็ประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับ รถกระบะแคปเปิดได้ของค่ายมิตซูบิชิกับคันนี้เลยนะครับไททัน 2.4 GT นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะ นี่มีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้เยอะเลยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วเต็มระบบเลย Daytime Running Light มีให้หมดนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนรถบริษัทเรานะครับกล้าการันตีนะครับ เปิดมานานกว่า 20 ปีนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับ คันนี้กระจกเป็นกระจกนิรภัยด้วยนะครับ เป็นกระจกที่เป็นแจ้งสัญญาณเตือนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ Immobilizer นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ เกียร์ออโต้ปี 19.20 ราคา 539 เลขไมล์ 15,000นะครับสำหรับคันนี้ หน้าจอเขาก็นี่สวยๆเลยนะครับ เป็นจอทัชได้นะครับ กดได้นะครับ แอร์เป็นออโต้ด้วยนะครับสำหรับตัวไททันตัวนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับ มาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับ เกียร์เขาก็สามารถปรับเป็น manual ได้นะครับ บวกลบได้เลยนะครับ ชุดคอนโซลเบาะอะไรของเขานี่สวยมากเลยนะ เป็นเบาะหนังนะครับ คอนโซลก็กว้างด้วย นะครับ ซ่อนตังเมียได้เยอะนะครับ ผมไม่ซ่อนดีกว่าเดี๋ยวปัญหาเกิดนะครับ นี่คันนี้เป็นตัว cab เปิดได้นะครับ กว้างเลยทีเดียวนะครับสำหรับไททันคันนี้นะ ยินดีนำเสนอเลยนะคันนี้ 539 นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ นี่ซอกประตูอะไรนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คมีหมด นี่นะครับ ใครที่ดูรีวิวอยู่สนใจคันนี้นะ ยกหูโทรมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเลยเนสเพชรยนต์นะครับ ยังไงก็ต้องฝากเจ้าไททัน 2.4 GT คันนี้ไว้ด้วย นะครับนี่ล้อแม็กสวยๆนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ ตอนแรกติดจองมาแล้ว ตอนนี้หลุดจองมาแล้ว เป็น Revo 2.4 E Plus นะครับ ราคา 530,000 นะครับ 530,000ถ้วนเลยนะครับ เป็นตัว Prerunner นะครับ Smart Cab ยกสูงนะครับ แต่งหล่อมาแล้วนะครับ เครื่องยนต์เดิมหมดทุกอย่างนะครับ มีแค่เจ้าของเดิมเขาแค่ตกแต่งตัวล้อแม็กมานะครับ เป็นแม็กของเลนโซ่ลายหยดน้ำนะครับ พร้อมยาง BF Goodrich นะครับ ของคันนี้นะ สวยๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าหล่อลงตัวนะคันนี้ เพราะว่าเป็นตัว E Plus เนี่ย ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์อะไรมาให้สวยๆนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ สีเดิมทั้งคันกันชนแนบสนิทนะครับ เป็นตัวขับตัวสูงนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ สีดำคันนี้ราคา 530 นะครับ ต้องบอกว่าสีเนี่ยเนียนตามากนะครับ สีดำมาจริงๆรถดูแลยากนะครับ แต่คันนี้นะท่านผู้ชมดูนะครับว่า เส้นแสงของเขาเนี่ยเงาแวบนะครับ ผมบอกเลยว่ารถบริษัทเพชรยนต์เราคัดเกรดมาหมดแล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ นี่เนสเพชรยนต์นะครับ Prerunner Smart Cab ตัวสูง 530 นะครับคันนี้ นี่คันที่ผมบอกว่า เป็น 4 wheel นะครับ ตัว cab เราก็มีนะครับสำหรับ Revo นะครับ ตอนนี้ลูกค้าหา 4 wheel ก็หลายท่านอยู่นะครับ น่าจะแบบเตรียม เขาเรียกยังไง เพราะว่า โควิดอะไรก็เริ่มดีขึ้นนะครับ จะเตรียมต่อยอดธุรกิจแล้วนะครับผม ใครหารถวิ่งทางไกลวิ่งต่างจังหวัดสบายๆก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รถกระบะเรามีแบบมหาศาลเลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ 3 คันนี้นะออโต้หมด นะครับ เป็นรถหน่วยงานราชการนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าหล่อแล้ว คันนี้ปี 18 2.4e นะครับ ปี 18 ราคา 649 นะครับ สวยๆเลยนะครับรีโวเรามีพึบพับดีกว่า ผมเรียกอย่างนี้ดีกว่าพึบพับมีเยอะมากนะครับเนี่ย หน้าหล่อเช่นกัน คันนี้ก็เป็นปี 18 เหมือนกันนะครับ เป็น 2.4 E Plus นะครับ E Plus ก็คือไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับ หน้าหล่อๆแบบนี้เป็นปี 18 ถ้าหน้าคันสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็น หน้าปี 16 นะครับ มันจะต่างกันนะครับ นี่เดี๋ยวดูข้างในกันหน่อยปี 18 นะครับ เกียร์ manual 2.4 นะครับ สวยๆเลย 4 wheel นะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ครบคันนะครับครบเครื่องเรื่องใช้งานเลยนี่เป็น 4 wheel นะครับมี diff lock นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ 4 wheel 2.4 นะครับขึ้นเขาขึ้นดอยมาเลยนะครับบ่ยั่นนะครับไปได้หมด นะครับคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ4ประตู 2.4 ปี 16 นะครับจะสังเกตได้ว่าหน้ามันจะไม่เหมือนกันนะครับคันนี้ราคา 545 นะครับสำหรับคันนี้สีขาว4ประตูออโต้ปี 16 นะครับ 545 นะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ อาจจะจอดอยู่ด้านหลังท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับคันนี้เป็นตัว 3.0 Z p e t e นะครับ ตัวท็อปสุดเลยเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 ของค่าย Isuzu นั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากเล่นรถ Isuzu นะครับเกียร์ออโต้นะครับผมแนะนำเครื่อง 3,000 ดีกว่า นะครับเพราะว่าเครื่อง 1.9 ก็ น่าจะแบกรถไม่ไหวนะ ผมว่านะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะเครื่อง 3,000 นี้กดติดตลอดนะครับต้องบอกเลยว่ายาวๆนะครับวิ่งทางไกลสบายนะครับสำหรับคันนี้เป็น4ประตู Highlander นะครับ 3.0 Z Prestige เกียร์ออโต้นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับรุ่นท็อปสุดเลยคันนี้ นะครับข้างในก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับดูได้เลยนี่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สวยๆเลยพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ นี่เต็มระบบนะครับแอร์เป็นออโต้มีหน้าจออะไรให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นี่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสวยๆนะครับ เครื่อง 3.0 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับภาพนิดนึงนะครับนี่เป็นเครื่อง 3,000 นะครับตัวเบาะนี่เนียนตานะครับเป็นสีดำสวยๆเลยนะครับเบาะเดิมๆนะครับ เป็นลายเหมือนในตัว V-Cross เลยนะครับจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ เบาะไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าผมถ่ายซ้ำคันเดิมหลายรอบนะครับเพราะว่าเราก็ต้องมาอัปเดตกันหน่อยบางทีมันมีรถเข้ามาใหม่บ้างออกไปบ้างเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ สำหรับใครที่ชอบคันไหนก็ยกหูโทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับกับผมในเพชรยนต์นะครับมีรถสวยๆท่านเลือกมากมายนะครับคันนี้ก็เป็นเครื่อง 3,000 เหมือนกันนะครับเป็น Isuzu Highlander เช่นกันนะครับ 3,000 ออโต้นะครับ649 ปี 2017 นะครับสวยๆเลยใครสนใจก็รีบยกหูโทรมานะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ก็ข้างหน้าตอนนี้รถกระบะต้องบอกว่าแน่นเอียดนะครับ รอเจ้าของอยู่นะครับ ใครสนใจคันไหนนะรีบเลยนะครับหรือว่าถ้าอยู่ใกล้กรุงเทพปริมณฑลก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่มีนบุรีนะครับซอยเสรีไทย68แยก1มีนบุรี นะครับเรามีรถสวยๆให้ท่านเลือกมากมายเลยนี่นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของรถกระบะวันนี้นะครับที่ผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ มีสีขาวสีดำสีบอลมีให้ทุกสีแล้วตอนนี้นะครับใครสนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับคันนี้ก็ 649 4 ประตูนะครับ ปี 18 หน้าหล่อๆ ราคา 649 นะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ ว่าถูกใจทะเบียนไหนอะไรยังไงโอ้คันนี้มี sport bar มาให้ด้วย นะครับ คันนี้มี sport bar มาให้ด้วยสวยๆเลยนะครับจำเลขทะเบียนและแคปหน้าจอมาเลยครับผม คันนี้ 1.9 ออโต้นะครับ ปี 17 จัดทรงมาเรียบร้อยนะครับ เจ้าของเดิมก็มีการไปทำ strut มาด้านล่างนะครับ ต้องบอกว่าใครซื้อคันนี้ไปก็คุ้มแน่นอนนะครับ เปลี่ยนล้อก็หล่อเลยนะครับ คันนี้ราคา 575 นะครับ เป็นสีเทาดำเกียร์ออโต้นะครับ 1.9 สวยๆนะครับ สำหรับ Rocco ก็มีอยู่นะครับ สีดำก็มีอยู่คันนี้นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะติดจองอยู่นะครับสำหรับ Rocco สีดำ ตอนนี้ Toyota Revo Rocco ที่ว่างอยู่นะครับ จะเป็นสีเทานะครับ สองคันเลยเป็น 2.8 ออโต้นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ใครสนใจรถรุ่นไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับผมเนทเพชรยนต์นะครับ ถ้ารุ่นไหนไม่มีในคลิปลอง add ไลน์มาดูลองโทรมาถามก่อนนะครับ เดี๋ยวผม จะค้นหาให้นะครับ เพราะว่าบางคันก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ตรงนี้ บางคันเพิ่งเข้ามาใหม่ก็รอปรับสภาพนะครับ นี่นิสสันเราก็มีนะครับ ทั้งตัว Black Edition สีขาวสีดำสีเทา4ประตูและแคปเรามีหมดนะครับ ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อรถมือสองก็ให้เลือกบริษัทเพชรยนต์นะครับ เป็นบริษัทขายรถยนต์มือสองที่คัดเกรดคุณภาพทุกคันนะครับสำหรับวันนี้ผมเนตรเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ